ค่ะแล้วก็โครงการนี้นะคะ หลายๆ คนให้ความสนใจค่ะ ทั้งประชาชนรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงของพ่อค้าแม่ค้ากันนะคะ ในเรื่องของโครงการคนละครึ่ง plus ค่ะ ซึ่งหลังจากที่รัฐบาลได้ประกาศหลักเกณฑ์โครงการคนละครึ่ง plus แล้วนะคะ ซึ่งจะเปิดให้ร้านค้าที่ร่วมโครงการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม ซึ่งผู้ค้าภายในตลาดประตูก้อมค่ะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีความเห็นต่อโครงการนี้ ก็มีความเห็นแตกต่างกันไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรับฟังเสียงกันค่ะ
ร้านเราขายดีขึ้นไหม
ถ้าเป็นไปได้ก็อยาก ให้ขยายยาวๆไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือเหมือนกับว่าก็คือมันก็ต้องมีวิธีเนาะที่แบบว่าช่วย ร้านค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็อย่างเช่นภาษีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกัน
เห็นว่ารอบที่แล้วมันมีปัญหาว่าเงินเข้าช้าอะไรอย่างเงี้ยเรากังวลไหม
ก็กังวลอยู่ค่ะ มันก็เป็นช่วงแรกๆเนาะแล้วก็ช่วงที่ใช้แอปกันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีปัญหาตรงนั้นค่ะ แต่ว่าถ้า เราดูแล้วอะย้อนหลังแล้วมันก็ปรับปรุงให้อะไรเงี้ยเวลาเราไปขอคำแนะนำจากทางธนาคารอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วรอบนี้จะสมัครวันที่15เลยป่ะครับหรือว่า
ค่ะ ก็สมัครเตรียมสมัครวันที่15ค่ะ
ก็อยากเข้าร่วมนะ 50-50 กึ่งกึ่งคือมันมีข่าวมาหลายด้านเนาะทั้งด้านลบกับด้านบวก
อืม ครับ ครับ
เนี่ยเราก็เลยยังลังเลอยู่ก็อยากจะดูมาตรการว่าจะช่วยเหลือประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่ายังมีความกังวลลึกๆมีความกังวลทุกด้านเลย
อืม กังวลอะไรบ้างครับจะ
กังวลเรื่องเงินไม่เข้า
อืม
เรื่อง เงินไม่เข้าหนึ่งแล้วก็เรื่องลูกค้าแล้วก็เรื่องรายได้มากน้อยมีภาษีอะไรเพิ่มเติมมา
แล้ว
การโอนการอย่างเนี้ยมัน แบบชัดเจน
แล้วอย่าง
คือตอนนี้คืออยากได้ถ้าเราไม่เข้าเนี่ย คนมาซื้อของรัฐบาล ได้ จ่ายคนละครึ่งให้มันก็สามารถ ใช้จ่าย จับจ่ายใช้สอยได้สะดวก
ครับ
ในคนละครึ่งเพราะรัฐบาลครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่วนตัวครึ่งหนึ่ง
รอบ
อย่างเงี้ย
ครับ แล้วร้านเรานี่เข้าร่วมโครงการแน่นอน
แน่นอนครับ
เรากังวลไหมว่าร้านเป็นร้านขายผักมันยอดมัน5 บาท10 บาทตลอดวันอย่างเงี้ยไม่กลัว
ไม่กังวลครับ
อืม
10 บาท เขาจ่าย5 บาทเรารัฐบาลช่วย5 บาทเงี้ย
อืมครับ
มันก็ดีนะครับโครงการนี้
ครับ